บ่มีความรับผิดชอบ เอาลงรถ เอาลงไปแล้วเอาไปไว้ไสบัด โอ้
ไอ้กระชัยบ่ค่อยเหงาเลยเนี่ย
ฮะ
บ่ค่อยเหงาเลย
เป็นหยัง
ได้คนขับมานำ
พอได้ด่ากันเล่น
เออบ่ เจออันนี้มาฮอดนี่ได้ได้คลิปแรกแล้ว ผมรอสามคลิปเลย
โอ้ยเอาไปตามสบาย
เฮ้ยได้เนี้ยว่าก็ได้
ไปคลิปเดียวก็พอละสินอนล่ะ
อืมบ่ต้องนอนดอก พาไปเซเว่นเนี่ย มึงเบาตุ้ยเนี่ยเบาตุ้ยฮอดสำเร็จการแล้ว
แล้วแต่ เนี่ยก็พาไปเซเว่น ผ่านมาเห็นแปดสิบแปดเซเว่นผู้บ่แวะ โอ้โมอีกแล้ว
โอ้ยอย่าว่าจังซั่นจังซี้
ขาย ขายโง่อีกแล้วจะไปซื้อหยัง
ฮะ
ไปซื้อหยัง
ซื้อลูกอม
ทางผุดมันแดดไปซ้าย ผุด มองกูนอน
ข้างห้องน้ำ
เอาซุ่มนี่มันเป็นบาร์นอนเพื่อจังไหน
แต่ก่อนห้องน้ำอยู่พุ่นเดี๋ยวเปลี่ยนห้องน้ำใหม่แล้ว
ใช่
นี่แหล้ว
มันบ่มีห้องน้ำเด้
แต่ก่อนมีเด้อยู่ตรงพุ่น
เออนอนหันละเงาะ นอนหันละ
เอาบ่ไปกินข้าวอ่ะไอ้กระชัย ว่าไปซื้อกับข้าวกับน้ำบ่
เอารถบ้านไปเอ็นเอาแย่ไปใส่อ่ะ
จัก ไม่ไม่ลำไยเด้เมื่อกี้เอกเลยเหรอ
ฮะ
เอก
บอก
โอ้น้ำยังนี่ โอ้แช่เย็นเลยนี่หว่า
น้ำเปล่า
แช่เย็นเลยบ่ แม่จ่ายเงินได้แม่ แม่ แม่
จ้า
จ่ายเงินได้แม่
ฮะ
จ่ายเงินได้
เงินอยู่ใส่ถุงผ้าก็บ่มีหามัน บ่ได้แช่เย็น
เมื่อกี้เด็กน้อยมาก็ไปไสบ่รู้ มันก็นอนอย่างเดียวแม่นี่
ฮะ
นอนอย่างเดียวเลย บ่ยังรู้หยังเลยฮอดไสก็บ่รู้
ก็นอนตัวบ้านว่าแม่นจอดซื้อกับข้าว
อะไรเอ้ย
เขาบอกว่าเขาเขามาแล้วเขาเขามาแล้วตื่นขึ้นมาฮอดแล้ว
ที่ตลาด ว่าแม่นว่าจอดซื้อกับข้าวตลาดซะเด้ก็เลยว่ามีป่นบ่
ไล่แมงวันให้ไว้ท่า
ว่ากับลวกผักแนวไว้
เย้พ่ออยากกินเนี่ยนะ
ก็นั่นล่ะ ก็เลยว่ามีป่นกับลวกผักบ่อ้ายพะนะถามมาแย่อาทิตย์
แม่ปิ้งหมูก็มี แม่อยากกินหยังนี่ก็นั่นล่ะเอาหยิบเอาโลด
บ่ได้อุ่นแล้วบ่ได้เอาเตามามา
โอ้ยป่นหยังวะเนี่ยวะเนี่ย
ป่นปลาทู
มันฮู้
จ้ะ
เมื่อกี้ผมเอาหยังไปเนี่ยวะ
ฮะ
เมื่อกี้เอาไข่ปลาเอาป่นปลาทูไป
อะไร
อ๋อเอาไข่ดิ
เอาไข่
ได้ป่า
ไข่ไป
เออ บ่ได้ป่นไปเอ้าเอาหยังหลายเอากินคนเดียวนึง
เอาก็ อยากก็อย่ากินหลายๆก็บ่กินหลายก็ได้ดอก
เอาหยังหลายแท้ อืม
รถไฟ
จะเรียนรู้เด้อ
จักก่อน <laughs> ร้องจักแต่
โอ้ยแดดร้อนซื่อๆนะรถอันเบาๆเนาะ
อืม
มันแกนที่บาดยังมันดินทรายกับหินเนาะบ่แม่นดินอันนี้
นะ ดวงมาพี่
มาบ่ได้เอิ้นเพิ่นมา
คนคนบ่ว่าคนคือว่าแบบว่านั่งแบบบ่มีหมู่มีพวกอะเนาะ
ให้ว่าน้ำอาบน้ำหยังบ่มีตัวนี้แมันบ่
บ่มี
ก็บ่บอกตักใส่รถมานะ
เอาก็บ่ฮู้เนาะไป ว่าจะออก
เขาอาจจะเปลี่ยนใหม่แล้วเขาอาจจะมีรถลงระดับมา
พลาดแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไม่มีผมจะออกข้างนอกอยู่เลยนี่ไปไปไปขึ้นรถ
ฮะ
ขึ้นรถ
ไปไหน
เซเว่น
ซื้อมาแล้วอยู่ทั้งรถเนี่ยของเขาเซเว่นน่ะ
ปั๊มบ ไปปั๊มปตท ไปปั๊มปตท
ไปเฮ็ดหยัง
มาเติมน้ำ
ไปอาบน้ำ
น้ำอาบ ฮัลโหล น้ำเขาเจ้าขายถังละเศร้าบาทได้อยู่นี่
เศร้าบาทก็ซื้อสองถัง
ฮัลโหล จ้าผู้ใดนี่
มาแม่งอ งอมาซื้อกับเขาวเร็วๆ
มื้ออื่นเออจ้าจ้า มื้ออื่นบ่เป็นหยัง
บ่ได้กินข้าวง่ายเด้ว่าไม่ได้กินเด้มาแม่
อยู่นี่ไม่มีข้าวเด้อ
มา น้ำก็ขวดสิบบาทแล้วลูก
โอ้แม็กเลย
อ๋อ มื้ออันมื้ออื่นเขาบ่ลงนี่เขาลงกรุงเทพ
กินผู้เดียวมันเหรอ ไม่ซื้อไปอาบ
แต่ว่าวันอาทิตย์น่ะมาลงสมาร์ทแลนด์อยู่
แล้วว่า
ยังบ่ได้จ่ายเงินเขาเจ้าได้สิบบาท
แล้วสิโทรหาดอก
ซื้อไปร้อยร้อยน้ำ
แม่น
กินกินวันใจแล้วบ่ครับ
ฮะ กินกินแล้วจ่ายกับขวดสิบห้าบาท
อ๋อมีสมาร์ทแลนด์กับ
แม่แล้วจ่ายให้
หันจ่ายแล้วกินขวดสิบบาท
เด้อจ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาดอกอ้าย
นางจะตายตัวแม่
เอาไอ้งอได้หนาเวทีหลายเนาะ
เอ้ย เอฟ ซี มันดังเลยตอนเนี้ย
เออไอ้งอเดี๋ยวนี้ไอ้งอนี่โอ้ยสุดยอดเลย
เงาะนี่ เงาะนี่ได้มาดับต้นแล้วนะเงาะ
แมน
กระเป๋า
เป็นเป็น
ไอ้งอได้หนาเวทีหลายเนาะ
เงาะเงาะนี่เป็นตลกที่ที่ที่วุฒิอ่ะ
เอ้
อ่านี่
ย
อันนี้จ่ายพอแล้วนี่เนี่ย เออว่าตลกที่ดังเลยเด้ตอนนี้
ขวดละห้าบาท
เอฟ ซีเริ่มหลายแล้ว
ไอ้งอ ไอ้งอนี่
เออว่าเอาบ่สั่นว่า
ได้หน้าเวทีหลาย
ถ้าเอาสิสั่งของ
แต่ละมื้อมื้อคือได้จังหวัด
เงินน่ะจะมีมันยัดแล้ว
พู้นน่ะ ได้ขึ้นละพันสองพันโอ้ย
จังว่าอยู่ยังโทรบอก
สุดยอดเลย
สองขวดบ่ครับขวดละห้าบาท
เนาะ
เอานึกว่าใจพอนำโอ้ยอุตส่าห์
แล้วขวดละห้า
ใจแล้วเด้
ดีใจ
บาท
ฮะ
ขวดละห้าบาท
แต่สองขวดขวดละห้าบาท
ห้าบาทบ่โอ้คือดีแท้เอาต้องกว่าสิบ
เซเว่นเจ็ดบาทหาหันล่ะหูอยู่ว่าเซเว่นมันเจ็ดบาท
เออ มันได้แต่ว่าได้คืนละพันกว่าบาทนี่ก็บ่ธรรมดาเด้
แม่นบ่ธรรมดาแล้วเนาะ
แม่นบ่
บ้าคือละสามพัน
เออ
เยเบอร์ยังบ่ได้เด้อบอกให้
หมอชิดหมอชิดว่าได้บักหลายพุ่นติหมอชิดน่ะ
โอ้ยลูกไส้บอดเนาะลูกไส้หลาบอดเนาะ
อืม
ใส่เอ้ยเหลียว
ไส้หลาบอดเนาะ
ยอดเลย
แอกอย่าว่าเด้อยายเบอร์ยังบ่ได้ทองเงาะน้อยเด้
ลามาซื้อได้กินละรถพ่วงเฮาบ่มาเด้รถพ่วงเฮามาแรงพุ่นละท่านออกมาอยู่เท่าเดี๋ยวนี้รถพ่วงน่ะ
พอเวทีต้องหาเวทีแล้ว
เพราะว่า เวทีหมางบ่ทันแล้วรถพ่วงออกบ่ได้
น้ำ
มาซื้อกับข้าวเลยจ้า
บัวค่ะคือจะปูนอนค่ะ
เวทียังวางบ่แล้ว
ไปหานอนเลย
เซเว่น
คนอัน
ไปหานอน
ฝนตก
ห้าง
เอาสาร
สวยๆเด้อ
ตั้งการเลยลูก
ฝนตกใส่
แม่เพิ่นไปก่อนแล้ว
แม่นฝนตก
ไหม
ฝนตกแล้วหมอลำเศร้าเพิ่นก็เลยนอนต่อบ่ฝนตกบักแห้งเมื่อคืน
ตายแล้วล่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
ซื้อมาละ
แล้วคือบ่หารบ่เหม็นบ่บอกหาเงินก่อน
หาแต่ของมันๆเนาะเออกินรถแม่บ่ว่าดอกซื้อไปโลด
เออจะได้พร้อม
จะได้พอมา
พ่อบ่ไม่เดียว
ขายมายักบาทไม่ป้า
ครับพอแล้วครับโอ้คาวาซากิครับพี่น้อง
ยี่สิบห้า
อ่าคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้ากล่าวคำว่าสวัสดีครับ